เจ็ดข้อแห่งคำสาปวรมัน หนึ่ง ผู้ถูกสาปจะถูกทำลายจนสูญสิ้นด้วยลูกหลานของวรมัน สอง ผู้ถูกสาปจะอยู่ภายใต้การปกครองของผู้อื่นเสมอ ถูกสยามและฝรั่งเศสปกครอง สาม ผู้ถูกสาปจะเข็นฆ่าล้างผลาญกันเองตราบชั่วลูกชั่วหลาน เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในยุคเขมรแดง สี่ ผู้ถูกสาปจะต้องเป็นทาสของผู้อื่นตลอดไป ห้า ผู้ถูกสาปจะต้องเผชิญกับหายนะและภัยพิบัติทางธรรมชาติ หก ลูกหลานของผู้ถูกสาปจะไม่มีวันรบชนะลูกหลานของวรมัน เจ็ด ผู้ถูกสาปจะล้าหลังไร้ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญา